หอยขม
หอยขมติ
นี่สิแกงหอยขมสู่กิน
อ๋อ เป็นตัวนั้นนี้สมบูรณ์หอยขม
เขามาหอยจูบมันละหอยขม
บ้านนั้นบ่ได้เด้
เออ เอ๊ะ นั่นเลยเฮาคือได้ตัดก้นหอยมัน
มันก็ไปจูบเอา
อ๋อ คันมีตัดนะมันจูบมีได้ติ
แม่น มันแน่น มันเลยออก
โอ้
ต้มกินกับตำบักหุ่ง
ตัดก้นน่ะ
ตัดก้นแล้ว แล้วละจูบได้ละติ
แม่น มันยังหาฟันไม่ได้ มันต้องกว้าง กว้าง กว้าง
ซุมเจ้าน่ะแท็กทีมแกงหอยติ
มื้อนี้นะ ตั้งแต่เกิดมากันนะ มีท่านได้แกงหอยจักเทื่อ
อ๋อ อันนี้เจ้าเฮ็ดไปเลยซั่น
เอ้า กะตำมะเขือเตอหม้อ หัวกินเกอร์หากะเซอร์ อันนี้ก็ข้าวเวอ อันนี้ก็ผักกะปูละตำเซอร์หม้อละแกงหอยอันนี้ละ
อ๋อ ใส่นั้นละ
เออ มันก็ละเป็นน้ำมัน น้ำมันนั้นได้บัดนี้ น้ำหยังก็เขียวๆ นะ เฮ้อ ลืมซื้อมาละ คลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์ แกงหอย
โอ้ ตำข้าวเบอร์ดิ
นะ
เป็นอะไรคือต้องใช้เบอร์คำ ผักคำพู เฮาคือมีใช้เบอร์ผักข้าวเบอร์ อีหยังวะ
เบอร์ยา
เบอร์ยา
ผักคำพูมันแก้คาวเด้ คันแกง แกงลูกเขต แกงหอย แกงปลาไหลแนวนี้น่ะ เขาละเอาผักคำพูมาตัดคาว เพราะว่าแกงหน่อไม้น่ะมันมีได้คาว ก็เลยเอาเบอร์ยาเซอร์
ครับ
โตเคยได้ยินบ่เขาต้มน้องงูสวาน่ะไหม
ครับ
เออ น้องงูเด้ น้องงูกัน <coughs> บ่ปืนได้น้องงูมา เขาต้มสวาน่ะ เขาละเอาเบอร์ผักคำพูเข้าลงหม้อมันละหอม แล้วก็เป็นยาพร้อมด้วยนะอันนี้นะ
ครับ
เขา
แกงหอยครับ
แกง
น้องงู
แกงลูกเขต
แกงลูกเขต
แล้วก็สวาน้องงู เขาละเน้นผักคำพู ประเภทอาหารคาว
ครับ
ผักคำพูละแก้ได้
ครับ
แก้คาวได้
อ๋อ นี่นะเป็นเคล็ดลับเนาะ
แม่น
โอ้ หอยนี่นะแกงแซ่บติ
ลงไปโชว์แล้วก็ให้
<laughs> ซับจนมาแล้วเนาะ บักหลายนั่นก็ได้
ผักก้นนี่
ลงไปเลย
โอ้ย ยาย น้ำฮ้อนๆ นะยาย มีย่านหอยมันเจ็บเลยติ
เอาไปสั่งเลย
มันเลยเจ็บเลยอะ
มันเลยไปเฉย
โอ้ มันเป็นของกินดิ ของแซ่บเนาะ
ก็กินกับว่าอยู่ในของกินเลย ของกินก็คือของกิน
อ้าว คือเสิร์ฟน้ำน้อยที่แท้ยาย
แล้วก็พอละฟิวมันเด้พอดี
น้ำมันละอ้อมันละหอยนะลาย อันนี้นะคือเฮามีได้เติมน้ำลงไปเลยแม่นบ่ยาย
เติมพอละฟิวก็พอแล้ว
โอ้ อันนั้นบ่น้ำมัน
เออ
อันนี้ยายละเทลงตอนที่มันสุกแล้วบ่
แม่น
เอ็ดเอาเลยยาย ละฮู้ว่ามันสุกบัดนี้
จักหน่อย
จักหน่อยติ
มันละเปิดออกเทเบ้โลด
น่ะ ฝาไง
โอ้ ฝามันละเปิด
นั่นเห็นบ่ อะไรนะคะ
เออ มันเริ่มเปิดแล้วเด้ล่ะ
อะไรนะคะ เหรอคะ จะไปไหนคะ
เหลืออยู่อันหนึ่ง
แล้วอยากซื้อขนมอะไรคะ
บัดนี้ก็ถ้าให้มันฟดแล้วก็ปรุงเลยบ่ยาย เฮามีได้เสิร์ฟผักอีตู่บ่แกงหอย
คุณย่าต้องไปเอา
เก้าละคุณย่าเนี่ย ผักอีตู่ ไปเอาไปกันละเฮ็ด ขอบคุณค่ะสิ ย่าแกะให้แล้วเยได้ไหม
เอาเลย
จางนิดนึง
กระสอบมีค่ะ โอ้โห ย่าบอกครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะเนี่ย
แกงหอยมีหื้อเผ็ดติ แกงเห็ดมีหื้อเค็ม แสดงว่าแกงหอยน่ะเค็มได้แม่นบ่ กะสิเท่านั้นตั๊ว
เค็มได้ แต่ว่ากันย่านมันมีโน่มีแซ่บ กันก็เลยเฮ็ดจืดไว้จักหน่อย
บาดนี้ก็คือละแซ่บแล้วเนาะบาดนี้
โอ้โห แกงเด้ คือแกงลูกเขตเด้ เอามาโปะไว้ อ่อมหอยค่ะ อ่อมหอย
โอ้ย ขึ้นไปอีกแล้ว ยุงนะ ไปนั่งทำไมตรงนั้นคะ